ลิปแชร์ออกมาออกเรือไปหว่านแหแหล่งน้ำธรรมชาติในบ้านโป่งราชบุรี
ยกแหขึ้นมา
คล้ายปลาหมอคางดำจับได้ทั้งสองตัวมันพิเศษยังไงเหรอ
เพราะมันใหญ่กว่าแล้วก็อ้วนกว่าที่จับจับกันได้ก่อนหน้านี้ค่ะ
โอ้ตาย เนี่ยทุกคนดู ผมก็ไม่ไม่รู้นะใครช่วยดูทีว่าปลาเนี่ยมันเป็นปลาอะไร แต่เท่าที่ผมดูมันไม่ใช่ปลานิลน่ะ แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมว่ามันเป็นปลาหมอคางดำยักษ์เนี่ย ดูทุกคน ผมว่ามันเป็นปลาหมอคางดำนะ เนี่ย ตัวต้องมีแปดขีดใหญ่นะตัวใหญ่แล้วอ้วนมาก เนี่ยใช่ไหม ทุกคนว่าใช่ไหมใช่ปลาหมอคางดำไหมเนี่ย
เดี๋ยววันนี้คงจะต้องมีการตรวจสอบกัน
เนี่ย ผมว่ามันเป็น
ค่ะ
หรือมันผสมกับอะไรเขาแล้วเนี่ย
ปลาหมอคางดำนะทำไมมันใหญ่ได้ขนาดนี้
แปดขีดราชบุรีเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีการระบาดของหมอคางดำ
อยู่หนึ่งในสิบหกค่ะ
ขณะที่